หลายท่านอาจจะยังไม่ทราบว่าระบบบริหารงานบุคคล PS ช่วย HR เปลี่ยนองค์กรเป็น PAPERLES ได้อย่างไร พร้อมช่วยเป็นเลขา HR ได้อย่างไรบ้าง หรือหากเกิดกรณีฉุกเฉินกับพนักงาน ระบบ PS จะช่วยเหลืออะไรเพิ่มเติมได้บ้าง เราไปดูกัน ระบบบริหารงานบุคคล PS เป็นระบบที่ช่วย HR ในการจัดเก็บประวัติส่วนบุคคลของพนักงาน รวมทั้งเอกสารสำคัญต่างๆ เก็บไว้ในโปรแกรมแทนแฟ้มเอกสาร แยกส่วน Data และไฟล์อิเล็กทรอนิกส์ ข้อมูลปลอดภัย ทำให้ช่วยลดการใช้กระดาษ และยังช่วยในความสะดวกสบายสำหรับ HR ในการเช็คประวัติของพนักงาน เพื่อใช้ในการทำงาน ไม่ว่าจะเป็นข้อมูลเกี่ยวกับการปรับเงินเดือน ปรับตำแหน่ง ประวัติการฝึกอบรม การศึกษา เคยมีหนังสือชมเชยหรือหนังสือตักเตือนไหม พร้อมยังมีข้อมูลฉุกเฉินที่สำคัญของพนักงานต่างๆ เช่น บุคคลที่ต้องการติดต่อกรณีฉุกเฉิน สามารถเก็บแผนที่บ้านหรือ location บ้านได้ ช่วย HR ให้การเก็บเอกสารของพนักงานเป็นเรื่องง่าย ค้นหาสะดวกด้วยการเก็บสำเนาเอกสารต่างๆ ของพนักงานเป็นไฟล์อิเล็กทรอนิกส์ ซึ่งเราสามารถกำหนดสิทธิ์การเข้าถึงข้อมูลแต่ละ user ได้ ช่วยให้ HR สามารถดูแลพนักงานได้เป็นอย่างดี โดยการเก็บข้อมูลอื่นๆ ของพนักงาน เช่น โรคร้ายแรงที่เคยเป็น ยาที่แพ้ อาหารที่แพ้ เป็นต้น และหากมีพนักงานต่างชาติเข้ามาทำงาน โปรแกรมสามารถเก็บรายละเอียดเกี่ยวกับหนังสือเดินทาง หนังสืออนุญาตทำงาน การตรวจลงตราของพนักงานที่เป็นชาวต่างชาติได้ โดยข้อมูลสามารถระบุได้ทั้งเลขที่เอกสาร วันที่ออก วันที่หมดอายุ พร้อมยังมีปฏิทินช่วยเตือนกรณีเอกสารใกล้หมดอายุ เพื่อให้ฝ่ายบุคคลสามารถตรวจสอบได้รวดเร็ว และแจ้งพนักงานในกรณีที่เอกสารหมดอายุได้ และสามารถดึงออกมาเป็นรายงาน หรือส่งเข้ามือถือพนักงาน โดยทำงานร่วมกับ B Plus HRM Connect นอกจากนั้นยังมีรายละเอียดเพื่อการเตรียมพัฒนาพนักงาน หรือข้อมูลเพื่อการปรับผลตอบแทนเลื่อนตำแหน่ง เช่น ประวัติการศึกษา เก็บข้อมูลการศึกษาของพนักงานได้ไม่จำกัด ระบุระดับการศึกษา สถานศึกษา วุฒิที่ได้รับ พร้อมทั้งมีรายงานเปรียบเทียบระดับการศึกษาของพนักงาน มีตัวเลือกมาตรฐานพร้อมเพิ่มเติมได้ เป็นข้อมูลให้ทาง HR สามารถนำไปใช้เพื่อการสนับสนุนแผนการพัฒนาพนักงานได้ด้วย และรองรับการนำเข้าข้อมูลจากแฟ้ม Excel ได้อีกด้วย การฝึกอบรม พนักงานมีการไปฝึกอบรม ไม่ว่าจะภายนอกหรือภายในองค์กร ก็สามารถเก็บรายละเอียดระบุช่วงวันที่อบรม ชื่อหลักสูตรที่อบรม ชื่อสถาบันที่อบรม รวมทั้งค่าใช้จ่ายที่เกิดขึ้นแต่ละครั้งได้ไม่จำกัด โดยวิธีการบันทึกง่ายและสะดวก ไม่ว่าจะเป็นการบันทึกทีละบุคคล หรือหากพนักงานอบรมหลักสูตรเดียวกัน สามารถบันทึกพร้อมกันได้ พร้อมเรียกรายงานส่งกรมพัฒนาฝีมือแรงงาน หรือรายงานตรวจสอบการอบรมของพนักงานภายในได้ หรือจะเพิ่มความสามารถโดยการใช้งานร่วมกับ e-training ได้ด้วย ความสามารถพิเศษของพนักงาน สามารถจัดเก็บ skill พิเศษของพนักงานได้ พร้อมรายละเอียดการวัดผล เช่น ความสามารถในเรื่องภาษา ทักษะด้านการออกแบบ พร้อมผลการประเมินได้ โดยสามารถกำหนดประเภทความสามารถพิเศษที่แต่ละกิจการต้องการได้เองอย่างไม่จำกัด ประวัติการทำงาน กรณีที่พนักงานมีประวัติการทำงานที่อื่นมาก่อน ก็สามารถเก็บประวัติการทำงานของพนักงานก่อนเป็นพนักงานของบริษัทได้ โดยสามารถจัดเก็บชื่อบริษัท ตำแหน่ง รายละเอียดงานที่รับผิดชอบ พร้อมถึงเงินเดือนเดิมได้ด้วย เป็นการบันทึกประวัติการทำงานย้อนหลังได้ไม่จำกัด แถบปรับเงินเดือนและตำแหน่ง ระบบมีการรองรับการจัดเก็บรายละเอียดการปรับเงินเดือนในระบบโปรแกรม จะบันทึกประวัติลงโดยอัตโนมัติเมื่อมีการบันทึกปรับเงินเดือน นอกจากนี้การย้ายแผนก ตำแหน่งหรือสาขา โปรแกรมจะบันทึกให้อัตโนมัติเช่นกัน โดยในส่วนนี้จะจัดเก็บอายุงานช่วงก่อนปรับเงินเดือน ตำแหน่งงานเดิม ผู้บังคับบัญชาเดิม โดยรายละเอียดทั้งหมดสามารถเรียกข้อมูลตั้งแต่เริ่มเป็นพนักงานจนถึงปัจจุบันเพื่อใช้ประกอบการประเมินผลได้ HR สามารถติดตามการทำงานของพนักงานในด้านความสามารถพิเศษ การชมเชย และความผิดได้ เช่น ผลงานพิเศษ หากพนักงานมีผลงานโดดเด่น มีผลงานพิเศษที่ทำนอกเหนือจากงานรูทีน สามารถจัดเก็บผลงานพิเศษได้ โดยมีรายละเอียดให้ระบุถึงงานที่ทำและรางวัลที่ได้รับ โดยผลงานที่สรุปไว้สามารถเรียกออกมาเป็นรายงาน เพื่อนำไปใช้ประเมินผลงานในช่วงสิ้นปีได้อีกด้วย สามารถจัดเก็บเอกสารอื่น ๆ ในรูปแบบเอกสารอิเล็กทรอนิกส์ได้ ไม่ว่าจะเป็นสำเนาบัตรประชาชน สำเนาทะเบียนบ้าน สำเนาวุฒิการศึกษา โดยรูปแบบไฟล์ที่รองรับเป็นไฟล์ Word Excel PDF รูปภาพ เช่น JPEG PNG เป็นต้น ซึ่งส่วนนี้จะสามารถลดกระดาษในการจัดเก็บเอกสารช่วยให้การเก็บข้อมูลเป็นระเบียบมากยิ่งขึ้นอีกด้วย โดยข้อมูลที่ได้กรอกในประวัติพนักงานนั้น สามารถเรียกเป็นรายงาน portfolio หรือ Export เป็นรูปแบบ Excel เพื่อนำข้อมูลไปใช้งานต่อในส่วนอื่นเพิ่มเติมได้ ประโยชน์ที่ได้รับ 1. ช่วยลดกระดาษ ลดแฟ้ม ลดค่าใช้จ่ายในการจัดเก็บเอกสารต่างๆ ของพนักงาน 2. เพิ่มประสิทธิภาพในการค้นหาข้อมูลได้แม่นยำ ถูกต้อง 3. มีแหล่งเก็บข้อมูลที่ชัดเจน ค้นหาสะดวก ง่าย และรวดเร็ว 4. เพิ่มความสะดวกในงานบริหารงานบุคคล ให้สามารถจัดเก็บและค้นหาข้อมูลได้จากแหล่งเดียว สนใจสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ฝ่ายขาย 092-345-3681 Line @businessparthrm.